สวัสดีแม่ค้า นี่มาทุนแนวของเฮาก็ได้เนาะ เริ่มจากสิบบาทบ่ครับบ่ สิบบาทเก้าบาทขึ้นไปบักพริกบักเขือเทศบักนาว อยากได้หยังให้มานี่มีหมดซุแนวอยู่นี่ ทุกอย่างนะครับเอาเครื่องคั่วเครื่องนั่นแหละมีหมด เริ่มจากสิบบาทขึ้นไป อันนี้มกหน่อไม้บ่ครับมันหยัง
มะขามเปียก
โอ้บักขามเปียกโอ้ยนึกว่านึกว่าหมกหน่อไม้นี่ เอามาหาแม่ค้าได้ครับเด้อ โอ้ยใจดีได้เสียงหัวนี่ ม่วนเลยเสียงหัวของแม่ค้า <laughs> เอา มาทางพี่กันนะขอบคุณหลายๆนะครับ นี่นะครับ ปักฟักก็นี่นะ โอ้ไปแกงใส่ไก่เลยเนาะ อืม พ่อค้ากำลังจัดอยู่หวัดดีครับ
ครับผม
โอ้หวัดดีครับ
กำลังเปิดร้านครับ
เพิ่งเปิดร้าน มันอากาศร้อน
เออกล้วยกับซุกไปแล้วมันฮ้อน
มันร้อนมันร้อนอืมสุกหมดแล้วอ๋อ
ครับผม
สุกพร้อมที่ให้พี่น้องได้กิน
เออ
มาเลยตลาดเขาวง
ตลาดเขาวง
ตลาดสดเนี่ยมาแรกเด้อมาหาพ่อค้าเพิ่นนี่ครับกำลังเปิดร้าน อันดับแรกคือเปิดพัดลมก่อน
เออแมนมันฮ้อน
มันร้อน <laughs> มันร้อนมันร้อน
เขาแต่น้ำ ขอน้ำตลอดเวลาเลยเดี๋ยวนี้เนี่ย
เปิดพัดลมให้คนหรือเปิดให้ผลไม้
ทั้งคนทั้งสองอย่างล่ะ
<laughs> เรื่องสองอย่าง
กล้วยกับซุกเบิด
กล้วยกับสุกอันนี้ก็แม่นของเฮาเบิดเนาะ
ครับผม
แม่นเบิดเดี๋ยวเอา ไม่ยิ้มฟันยันเรือรบมีหมดอยู่นี่ มีหมดอยู่นี่ เอาตลาดเขาวง แนวมือแรงมีหมดเลยครับทุกเวลาเลยเด้อ งามงามนี่แหละเอา เป็นแผงเป็นแผงตามราคาติดไว้อืมเอา ชึบชึบมะนาว พวกบางนาวก็งามเลยเนาะ พ่อค้าห้อนขนาดเนาะ
ฮ้อนขนาดขอน้ำ
<laughs> ได้เขาน้ำ
ขอน้ำตลอดเวลาเลย
พ่อค้าพ่อค้าได้เขาน้ำตลอดเวลาเลย พ่อค้าสมบูรณ์ ได้เขาน้ำตลอดเวลา เอาจาก ได้พวกนี่แหละครับเป็นแพ็คเป็นแพ็คงามๆเด้อมาหาพ่อค้า ตลาดสดอำเภอเขาวง
ตลาดเทศบาล
ตอนเย็นตอนบ่ายตอนยังมีเหมือนของเฮาเนาะ อืมแต่เช้าพุ่นละ
ครับผม
อืมเอา นี่ครับเอาขอบคุณหลายๆด้วยครับ
ครับผม
พ่อค้าพ่อค้านี่
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
อืมไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก <laughs> แม่ค้าหวัดดีครับกบบ่ครับโอ้ยถุงละร้อยบ่ครับกบนี่
อ่า
อ่าโทรไปหามาโอ้กบเป็นบ้านเฮาเนาะกบให้กบหน้าบ่ครับบ่ อืม กำลังเฮ็ดไข่มดแดง
ค่ะ
เออไปหามาใหม่ๆตัวนี้ อันนี้อันละห้าสิบบ่ครับ
จ้าอันละห้าสิบอันร้อย
โอ้อันนี้ร้อยเนาะ
จ้า
มันขึ้นใหญ่ครับถึง มันตรงขนาดเลยเนาะนี่เนาะ โอ้ไข่มดแดงตรงขนาดเลยครับ ตรงๆเลยหามาใหม่ๆเนาะ จานเท่าไหร่ครับหน่อไม้เฮา
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท ฝานเรียบร้อยไปแกงได้เลยนะ ไปแกงได้เลยนะครับนี่เด้อเอาตลาด อ่าสดยามมื้อแลงอำเภอเขาวงนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ ดินแดนของผู้ไทยนะครับเอาพี่น้องอยากกินมา ผู้มือเลยยามมื้อแลงนี่เอาไข่มดแดงก็หลายซุมื้อนี่ แม่เป้งก็หลายหน่อไม้ก็มีเด้อครับเด้อนี่เด้อหน่อไม้ห้าสิบบาท ฝานเรียบร้อยแล้วเอาไปแกง นั่นเป็นกบอืม ขอบคุณนะครับ ขายดีนะครับแม่ค้าเด้อ อืม คนบ่ทันได้มาครับเพราะว่าแดดร้อนอยู่เดี๋ยวนี้ แดดกำลังร้อนอยู่ บักฟักมาหน่วยใหญ่เด้อป๊าดบักใหญ่บักแกงใส่ไก่บักฟักบักอือ เอาแม่ค้าบ่อยู่ร้านครับเพิ่น นี่หมด โอ้หมากอันนี้ก็มีเนาะนี่เนาะ หมากอิหยังก็เพิ่นเอิ้น ลูกท้อบ่ ลูกท้อ โอ้ลูกท้อหมากลูกท้อบ่ครับนี่บ่ โอ้ของร้านนั่นเนาะโอ้เป็นร้านยาวมาพี่ตัวนี้ ของร้านพ่อค้าที่เพิ่นเปิดพัดลมเมื่อกี้ กิโลเท่าไหร่ครับหมูเฮา โอ้ร้อยสี่สิบถูกแล้วครับหมูหมูเนื้อแดงหมูสามชั้นหมูหยังก็มีหมดอยู่นี่ นะครับตลาดเขาวงร้อยสี่สิบบาทก็ถือว่าถูกนะครับเด้อ น้องเป็นผู้ขายนะครับผู้ ฮ้อนครับอากาศฮ้อนเปิดพัดลม เปิดพัดลมให้อยู่นี่เนาะหมุนลิดๆ <laughs> เปิดพัดลมให้ อ๋อขอบคุณหลายครับขายดี อันนี้เป็นแม่ค้าหมูกันเนาะนี่เนาะ กิโลเท่าไหร่ของเฮาเนี่ยครับ ร้อย โอ้ร้อยห้าสิบเลยครับอ๋อร้อยห้าสิบหมูเนื้อแดง สวยๆเลยนี่ ร้อยห้าสิบ ติดพัดลม ไล่แมงวันนะครับในเรื่อง แต่แม่นหันไปหาเจ้าของคือได้เย็นดีเนาะนี่เนาะ เออเอาขอบคุณหลายๆครับ เนื้อหมู หน่อไม้แม่ค้า เพิ่นยากหลานบ่นี่แต่เก่าเพิ่นขายต่อขายนั่นขายหอยขายดีๆเด้ เป็นลูกสาวบ่ครับมาขายบ่นี่ โอ้เป็นลูกสาวพูดครับกำลังยากอยู่นะครับ โอ้ยังไม่ออกเนาะ หอยเชอรี่ อ่านี่มีหมดนะครับเป็นอาหาร พื้นเมืองพื้นบ้าน พื้นบ้านพื้นบ้านนะครับอืมเอา นี่เป็นแมงแข้งคอนะครับเด้อคือที่แม่นร้อยหนึ่งแมงแข้งคอ แมงแข้งคอนี่ร้อยหนึ่งนะครับนี่เด้อแมงแข้งคอ ตลาดสดอำเภอเขาวงนะครับแมงแข้งคอนี่ครับร้อยหนึ่ง ร้อยบาทเนาะแมงแข้งคอนี่เนาะ อืมเอากำลังโทรศัพท์อยู่เอาสวยๆ อืม อาหารพื้นบ้านนะครับเด้อเอาแมงแข้งแมงหยังมีหมดอยู่นี่ อันน้องเพิ่นกำลังโทรศัพท์อยู่ครับ กำลังโทรศัพท์อยู่ เอาผู้ซื้อกำลังมาผู้ซื้อกำลังมา อืมเอาขายดีเลยขายผัก ผักถูกๆกับเขาวง มีหมดเลย เก้าบาทเท่านั้นครับอืมเอากำลังมากกำลังมาก กำลังมากำลังมากำลังซื้อกันครับ โอ้ขายดีเลยเนาะ ผักปลอดสารพิษมั้ง เก้าบาทเท่านั้น ผักเนี่ยครับโหระพาหรือสะแงะ โอ้ผักโอ้ผักสะแงะ โอ้ไปแกะแกงใหม่บ่ครับบ่ โอ้ โอ้ผักสะแงะเนาะ แกงใหม่มาละเศร้า มาละสิบบาท ผู้ซื้อออกนี่ได้อยู่เนาะ ได้นี่สิบบาท โอ้ขายดีตัวเนาะผักสะแงะแกงใส่หน่อไม้สิบบาท ขายถือเท่าไหร่ ขายถือเท่าไหร่เนาะ อืมเอาผักปลอดสารพิษขายถือมีหมด มีหมดทุกแนว อืมมาหา ผู้ชายขายผักเด้อเด้อหนุ่มน้อย <laughs> มาซอยยายคือเก่าบ่ อืมมาซอยยายคือเก่า พูดคุณยายเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังอยู่ กำลังปาดปักฟักบ่เอาขอบคุณหลายๆครับ
หั่นฟักหั่นฟัก
โอ้หั่นฟักหั่นฟักบ่คุณยาย
จ้าฟักหอมจ้า
หั่นฟักหอม
ฟักหอมเอาไปแกงใส่ไก่
อืม ไปแกงใส่ไก่
ใส่หมูใส่ไก่ได้หมดต้มจืด
แซ่บเลย
ได้ทุกอย่าง
ได้ทุกอย่าง อร่อยแซ่บแซ่บมากๆว้าดไข่มดแดง คือซีเมนต์ร้อยหนึ่งเนาะนี่เนาะ
เอาเลยค่ะ
ร้อยหนึ่งห้าสิบบาท
ร้อยร้อยกับห้าสิบค่ะ
ร้อยกับห้าสิบ ห้าสิบก็ได้หน่อยก็ร้อยร้อยก็ได้หลายก็ห้าสิบ
หลายร้อยได้หลายก็ห้าสิบ
<laughs> อืม
สิบบาทกัน หลายหลายก็หา
อืมกำลังแบ่งสมบัติกันบ่คือหรือหยังอ่ะ
อันเฮ็ดอันเอกสารส่ง
โอ้โอ้
สมบัติเขาเป็นสมบัติเฮา
อืมเออนะครับ
ร้อยเศร้ากระป๋องเนี่ยจ้า
ร้อยเศร้าครับเอาไหมครับ อืมขายที่เลยขายที่
วิ่งหลามไปหามา
ก็เหลือแล้วนะ
ก็กินได้เยอะ อืมก็กินไปหาไม่ได้นะ
แม่งไปเลยครับ
แม่งกระป๋อมไม่กินกา
โอ้กระป๋อม กระป๋อม ผู้ซื้อออได้อยู่เนาะ นี่เนี่ยเอาเอาเลยครับกระป๋อม
เออมันหงมันไม่ธรรมดาเอาก็ไปโกง
มันหายใจ โอ้มันใหญ่แล้วเนาะ โอ้ได้หลายตัวน่ะตัวใหญ่ได้เนี่ย มันตัวใหญ่ตัวน่ะ อืม
แน่ไปแล้วบอกว่าดีบอ
อืม อืมเอาเอานี่ครับ กระป๋อมหรือกิ้งก่าเนาะ หายากเลยเนาะ ก็ต้องไปตากแดดมาเอาอยู่ตลาด เอาอยู่ตลาด สำบายเลย
อันละใส่สิ
อืม โอ้นะครับ เอาแต่กระป๋อมบ่
จ้า มันเอาหลายอย่างละจ้า
เอาหลายอย่างเลยผู้ซื้อนะครับนี่ผู้ซื้ออยู่บ้านไหนล่ะครับผู้ซื้อ
อยู่บ้านอันหนองแสง
อ๋อคุณบ่อน้องแสงอะนะ
แมนค่ะ
เอาผมอยู่คุณบ่อเด้
เจ้า
ผมอยู่คุณบ่อนี่แหละ ลูกเขยจานจางจ้ากะจาง
โอ้บอก
แม่น
โอ้ เจ้ามาถ่ายคอนเทนต์บ่
แม่น มาถ่ายตลาด
โอ้ถ่าย
ให้บ้านเดียว
ก็มีนี่
ให้บ้านเดียวกันเด้นี่ให้บ้านเดียวกัน
บ้านเดียวกัน
บ้านเดียวกันบัดใด ก็เหลือกับผู้ใหญ่นี่ผู้เขียนน้อย
เขียดน้อย
เขียนน้อยเขียนน้อย
น้องขอก่อนได้ไหมสองพันนะคะ
เขียนน้อยเขียนน้อย ชุบอืม โอ้ปลาลงควันหรือปลาหยังเกาะ
ปลาย่างค่ะย่างถ่านไม่ได้ลงควัน
ปลาย่าง ปลาย่างถ่าน ไม่ใช่ลงควันแต่ย่างถ่าน
ค่ะ
เอาไปซุปไปป่นไปกินได้เลย
ไปแกงใส่ผัก
อืมไปแกงใส่ผักโอ้บ้านเฮาแกงใส่ผักดีเนาะ
จ้า
ปลานั่นนี่แกงใส่ผักดีแซ่บเด้นี่ หมากมะละบ่นี่
หอยขม
โอ้หอยขม สายตาไหม สายตาบ่ได้การเลย เอาพี่น้องว่าเอาเด้อปลานี่ครับนี่มีอยู่ตลอดเวลาเด้นี่
จ้ามี
มาพี่น้องมายังไงได้ถุงละเท่าไหร่ล่ะครับ
ถุงละห้าสิบยี่สิบค่ะ
ห้าสิบ ยี่สิบบาทก็มีเนาะ
จ้าตัวใหญ่ก็แปดสิบก็มี
ตัวใหญ่ก็แปดสิบนะครับ ไอ้เป็นปลานิ่นหรือปลาหยัง
ปลาปลาคอจ้า
โอ้ปลาคอโอ้
มันนอกค่ะ
ปลาคอมันใหญ่ตัวนี่มันงามเลยเนาะ เอาไปแกงใส่ผักเด้อครับเด้อนี่เด้อ แกงใส่ผักแซ่บๆเนาะ
แมน
ผู้ไทยเฮามากินแกงผักใส่ปลานั่นนี่แหละเนาะ
แมน
นี่ครับทุกมื้อเด้อมาหาแม่ค้าเพิ่นในตลาดสดอำเภอเขาวงนี่แหละ
ถ้าบ่ใส่ก็เพิ่นว่าบ่แซ่บ
อืมแต่เช้าเลยเนาะแต่เช้าจนฮอดค่ำไปแล้วเนาะ เอามาได้ครับปลาเนี่ยนี่แหละแกงใส่
มา
ผักอืมเอา
ผักมาบวบผักหวาน
ผักมา ผักหวานผักมะบก
อื้อ
ผักมะบกผัก
แกงใส่ได้
อือ อ่ะขายดีนะครับ แม่ค้าขายดี นี่นะครับปลาคอตัวบักใหญ่เลยกันนี่เด้อ ตัวละร้อยเนาะ ชุบโอ้แปดสิบแปดสิบโอ้แปดสิบบาท แปดสิบห้าสิบเศร้า อืมเอามีหมดขนาด อ่ะขอบคุณหลายๆครับ แมงแคงคอ เขืองหมู หนุ่ยหมูสดกิโลเท่าไหร่เนาะหมูหมูสด โอ้ร้อยสี่สิบเอาพอแพงตัวนี้ หนุ่ยหมูสดร้อยสี่สิบพอแพงนะครับ โอ้ขายดีได้เนี่ยเคียงหมูร้อยสี่สิบ ถือว่าถูกครับเอาตลาดเขาวง มาได้ครับตลาดสดเขาวงโอ้โอ้ยเนี่ย ขึ้นบ่ทอกันตัวสัน โอ้สวัสดีครับแม่ค้าของเฮามีหมดทุกแนวคือกัน
ค่ะ พริกค่ะพริกพริกพริก
พริกพริกหมักเผ็ดหมักเผ็ด เท่าไหร่ก็ขาย
ซาบาทเยอะแยะค่ะซาบาทจ้ะเยอะแยะเลยค่ะมาซื้อเด้อ
สามบาทเยอะแยะ เยอะแยะเลยเยอะแยะเลย
เยอะแยะเลย
มาซื้อเลยมาซื้อเลย เอาสามบาทบอกบักหลายๆนี่
เออบักหลายๆซาบาทนี่ละ
เออบักหลายๆนี่นะ
อันนั้นนู่นละซาบาททุ่มนี้กล่องละซาเอ้ยนี่สามนู่น
โอ้ อืมเอาบักเผ็ดบักเผ็ด
เอาไหม สามนู่นนี้เอาหน่อยเดียวก็ได้สิบบาทเอาไหมเอาหน่อยเดียวทุ่มนี้
บักเผ็ดนี่ถูกได้เลย
เลือกเอาไหม เออ
พริกนี่ถูกเลยนี่
เลือกเอา
พริกเข้ามาถูกเลย
พอมันถึกเลยมันจะขึ้นสงกรานต์นี่เหรอมั้ง
มันได้ขึ้นสงกรานต์
เออสงกรานต์สงกรานต์กิโลละร้อยอยู่
กิโลละร้อยนะ
เออ
เพิ่งซื้อซอยจักถุงหนึ่ง
เอาไหม
ถุงละเศร้าบ่
เออถุงละซาบ่เอาถุงไหน
เอาถุงละเศร้านึงได้
เอาถุงนี้บ่ถุงใหญ่บ่
อืม ถุงได้ก็ได้
เออซาบาทจ้ะ
เศร้าบาทบ่
เออ ซาบาทถุงละซาค่ะ
เอาอย่างอุดหนุนซอยไหมค่ะ
จ้ะ
อยากได้อยู่บักพริกกับพริกนี่นะมันได้
ซอยกันซอยกัน เออ
มันได้หลายเด้
ได้หลาย
ก็ได้หลายเศร้าบาทนี่
ซาบาทจ้ะ
เศร้าบาทเยอะแยะเลยโอ้บักหลายเลยเอาอุดหนุนซอยเด้อ
จ้าขอบคุณค่ะ
เศร้าบาทเศร้าบาท
ค่ะขอบคุณค่ะ
อืม บักพริก ขายดีเด้อ
เออ
อืม โอ้แผงไว้ยาวมีหมดชุดแนว สวัสดีครับ โอ้ได้หยังมาขายได้เฮา พวกฟักแกงได้ไก่ด้วยนี่เนาะแกงใส่ไก่
ข้างหอมแกงใส่ไก่
บักฮุง ฟักหอม แนวแซ่บเลยเนาะ แกงใส่ไก่ อันนี้ผักพริกคือกันบ่เนี่ย จัก จักบาทเลยครับ
ข้าวหวาน
โอ้
ข้าวหวานกับขายไปเลย
บ่ โอ้ผมซื้อเมื่อกี้บักพริก
ซื้อพี่โลซื้อ
ฮะ
ซื้อแม่ข้าวหวาน
ไม่ซื้ออยู่
ซื้อซอยในข้าวหวาน
เอาผมซื้อซอยใช่ไหมพริก
เออซื้อไว้หาตู้เย็นไว้ก็ได้
เออ มันถือมันถือ
จ้ามันซื้อซื้อซอยน้องลุงแม่นะ
เอา ผมซื้อซอยใช่ไหม
จ้าให้ซื้อซอยซื้อเนาะเอาเส้นกันนะ
เอาใส่น้ำกันเลย ซื้อซอยเด้อ
จ้า มาซื้อซอยจ้า
อืมซื้อซอยซื้อซอยพริกแต่ว่าฝากไว้ได้บ่
ได้ค่ะ
เอาไว้สองถุงนี่เด้อ เออผมสิมาเอาเด้อไว้นี่ละ
ได้
อืมยังสิมาเอาเด้อ
เออแม่นมาตั้งเช้าเถอะได้ผักหวานได้เขียดน้อยมานะ
อืม ยามสิเมื่อยังสิมาเอา
จ้าไปบ่แล้ว
ซอยซอยพูละถุงฝากไว้เด้อครับเด้อ
จ้า
อืมเอาขอบคุณหลายๆครับขายดีเด้อ อืมเอา พริก เขืองหมูเขืองหมู กิโลเท่าไหร่เขืองหมูเฮา
อันเนื้องูค่ะ
โอ้เนื้องัว ร้อยว่าเปอร์เซ็นต์เลยเนื้องัวจักบาทละ
คือละสามร้อยยี่สิบ
อืมสามร้อยเศร้าเลยครับเนื้องัวในตลาดเขาวงนะครับ นี่ให้พี่น้องได้กินเด้อ สามร้อยยี่สิบอืมเอาโปรแพงครับ ขายดีแล้วล่ะเด้อ อ้าว ไปทางใดเนาะตลาด ปลาทูบ่ครับ โอ้ปลาทู <laughs> ปลาทู ตามป้ายได้ครับปลาทู เริ่มแต่เศร้าหาสามสี่โอ้งามตัวปลาทูเนาะ ปลาทูอยู่ทะเล สวยสวยสวยๆมาซื้อบ่ครับ บ่มาซื้อบ่
เอามาขายครับ
โอ้มาขายขายปลาทูดิบ่
ครับ
โอ้บ่ ของเฮาบ่นี่ อันนี้เป็นเป็นลูกสาวบ่
ของเขาเองครับ
โอ้เป็นลูกสาวเป็นลูกชาย อืม เป็นลูกสาวเป็นลูกชายมาเบิ่ง อุดหนุนซอยเบิ่งจักเข่งเท่าไหร่
ว่า
เข่งละสามสิบบาท
สามสิบบาท
เข่งหนึ่งอุดหนุนซอยเด้อ
ขอบคุณหลายๆมาจากช่องอะไรครับ
เอ่อเลาะตลาดพื้นบ้าน
อ๋อ
เลาะตลาดพื้นบ้าน
เอาเรื่องนี้เลยครับ
นะ มาไหมครับปลาทูแซ่บด้วยนี่ปลาทู ปลาทู เอาอุดหนุนซอยเข่งหนึ่งสามสิบบาทเนาะ
ขอบคุณครับ
จะไปป้อนหลาน จะไปป้อนหลานนะครับเอาปลาทูแซ่บด้วยเนี่ย เข่งถูกถูใหญ่ปลาทูแม่กล่อง ปลาทูแม่กล่องหนางอข้อหักของแท้เลยนี่ผู้ขาย อืมเป็นผู้ขายได้เอาปลาทูตลาดเขาวงครับ
ครับผม
มีทุกมือเนาะ
ครับทุกมือ
มีทุกวันเด้อ
ครับ
ฮะขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับครับเอาขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับเด้อเอา สีหน้าพอสมควรแล้วจบไว้มองปลาทูนี่ครับ
ครับขอบคุณ
ปลาทูสวยๆนี่แหละ ปลาทูสวยๆนี่ผู้ขายด้วยนี่เด้อ